เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนิน ถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต โดยมีนายณรงค์ วุ่นซิ้ว ผู้ราชการจังหวัดภูเก็ต อธิบดีผู้พิพากษาภาค แปด ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ สาม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค แปด และผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน พร้อมข้าราชการ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จก่อนประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารที่ทำการศาลอุทธรณ์ภาค แปด อำเภอเมืองทรงวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลอุทธรณ์ภาค แปด ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยแล้วทรงศีลเมื่อประธานประธานสงฆ์ถวายศีลจบเสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลพิธีวางศิลาฤกษ์ทรงพระสุรายทรงเจิมแผ่นอิฐทองนาคเงินและแผ่นศิลาฤกษ์แล้วทรงวางลงในหลุม จากนั้นทรงเปิดอาคารศาลอุทธรณ์ภาค แปด เสร็จแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกศาลอุทธรณ์ภาค แปด จัดสร้างขึ้นตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลอุทธรณ์ภาคพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และมีพระราชกฤษฎีกาเปิดทำการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งตั้งอยู่ณอาคารศาลแขวงพระนครใต้ และเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้ย้ายที่ทำการไปยังอาคารศาลอุทธรณ์ต่อมามีพระราชกฤษฎีกากำหนดจำนวนที่ตั้งเขตศาลและวันเปิดทำการของศาลอุทธรณ์ภาคฉบับที่ แปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อกระจายที่ตั้งของศาลอุทธรณ์ภาคไปยังส่วนภูมิภาคสำหรับอำนวยความสะดวกและความยุติธรรมแก่ประชาชนในส่วนภูมิภาคอย่างทั่วถึง โดยได้ย้ายที่ตั้งศาลอุทธรณ์ภาค แปด จากกรุงเทพมหานครมายังจังหวัดภูเก็ตตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งมีที่ตั้งร่วมกับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ต และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำนักงานศาลยุติธรรมได้ดำเนินการอนุมัติก่อสร้างอาคารศาลอุทธรณ์ภาค แปด หลังใหม่บนที่ดินราชพัสดุโดยมีโครงสร้างทางสถาปัตยกรรมแบบชิโนโปรตุกีสเป็นอาคารสูง ห้า ชั้น มีเครื่องมืออุปกรณ์ทันสมัยเหมาะสมที่จะใช้เป็นสถานที่ประสิทธิ์ประสาทความยุติธรรมแก่ประชาชนได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ศาลอุทธรณ์ภาค แปด มีเขตอำนาจศาลในภาคใต้ตอนบนจำนวน เจ็ด จังหวัดได้แก่ จังหวัดกระบี่ จังหวัดชุมพร จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต จังหวัดระนอง และจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงสำนักพระราชวังร่วมกับโรงพยาบาลและหน่วยสาธารณสุขในจังหวัดภูเก็ตออกหน่วยให้บริการด้านสาธารณสุขดูแลรักษาพยาบาลเบื้องต้นแก่ราษฎรรวมทั้งมีเจลแอลกอฮอล์และพิมเสนน้ำพระราชทานพร้อมจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ถูกสุขอนามัยพระราชทานเลี้ยงแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินออกจากอาคารที่ทำการศาลอุทธรณ์ภาคแปดไปทรงเปิดอาคารศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังใหม่ในพื้นที่ศูนย์ราชการจังหวัดภูเก็ตตำบลตลาดเหนือโดยตลอดสองข้างทางที่เสด็จพระราชดำเนินมีราษฎรมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทซึ่งทุกคนต่างพร้อมใจกันโบกธงพระปรมาภิไธยวปรและธงพระนามาภิไธยสธพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญด้วยความปลื้มปิติที่ได้ชื่นชมพระบารมี